ทุกคนสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะ
พอได้
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คะ พอได้แล้วค่ะกลัวคนเขาไม่รู้ว่าเป็นนางงามเก่าเหรอคะ
อะไรของแกฮะยายกุ้งนาง เลิกเบรกแม่สักวันได้ไหม เราเองก็ควรจะยิ้มทักทายคนอื่นเขาบ้างเดี๋ยวพนักงานก็จะหาว่าภรรยากับลูกสาวท่านประธานอยู่ที่เนี่ยอัธยาศัยไม่ดีไม่มีมนุษยสัมพันธ์เข้าใจไหม
แม่คะแล้วหนูต้องมีอัธยาศัยที่ดีแบบคุณพ่อไหมล่ะคะตอนแรกก็พาไปมีมนุษยสัมพันธ์แต่พอหลังๆก็พาไปมีความสัมพันธ์น่ะ
โอ้ย อะไรอีกันฮะ
เราจะทำแบบนี้กันอีกนานแค่ไหนอะคะคุณก็เอาแต่ด่าแต่ว่ามนจนคนอื่นเขามองว่ามนไร้ศักยภาพแล้วจริงๆ
เอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่า เดี๋ยวจะ ปลอบขวัญด้วยโบนัสสัก ยี่สิบเดือนดีไหม แล้วก็ รถประจำตำแหน่งอีกสักหนึ่งคันโอเคไหมล่ะ
เหงา
อะไรอีกเนี่ยฮะบอกแล้วไงว่ายุ่งอยู่
คุณอังกูลเปิดประตู นี่ฉันเองเปิดประตู คุณอังกูล คุณอังกูลทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่ยอมเปิดประตูฮะ คุณอังกูล ถ้าคุณยังไม่เปิดประตูฉันจะนับหนึ่งถึงสามแล้วฉันจะพังเข้าไปเลย
คุณแม่คะคุณแม่อย่าไปเล่นคุณพ่อเลยค่ะถ้าเกิดว่าคุณพ่อเขาอยู่ข้างในกับกิ๊กจริงๆหนูว่าให้คุณพ่อเขาแต่งองค์ทรงเครื่องให้เรียบร้อยก่อนไม่ดีกว่าเหรอคะ ที่หนูพูดเนี่ยหนูไม่ได้เป็นห่วงคุณพ่อนะคะแต่หนูเป็นห่วงคุณแม่กลัวว่าคุณแม่จะอกแตกตายเอา
ไม่ต้องพูดแล้วหลังนี้จะมายั่วแม่ทำไมฮะ คุณอังกูล
มีอะไร อ้าว แล้วลูกมาทำไมเนี่ย
คุณลืมมาแล้วหรือยังไงวันนี้วันอะไร วันนี้วันเกิดคุณแม่ ฉันจะพาคุณกับลูกไปแต่งหน้าทำผมเตรียมตัวไปงานวันเกิดคุณแม่แล้วทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่ยอมเปิดประตู
ประชุมกับลูกค้าชาวต่างชาติอยู่นะสิ แล้วคุณรู้ไหม ว่าลูกค้าต่างประเทศเนี่ยเวลาประชุมเนี่ยเขาไม่ชอบให้ใครมารบกวน มันเสียมารยาทนะคุณ
เสียมารยาทก็ยังดีเสียผัวให้คนอื่นน่ะ
วันนี้คุณพ่อดูสุขภาพดีจังเลยนะคะ ปากแดงเชียว
เฮ้ยอะไรนะคุณ นี่คุณอะไรของคุณเนี่ยฮะ กงนาง พาแม่ไปร้อยรถไป
ฉันไปแน่แต่หลังจากค้นทุกซอกทุกมุมแล้ว
เอาเลย เชิญหาให้ตามสบายเลย ห้องมันก็มีอยู่แค่นี้ ถ้าเจอก็เจอแล้ว มีไหมล่ะข้างในอ่ะ ฮะ ก็บอกแล้วไม่มีอะไรไง หาไม่เจอดิ
อย่าให้ฉันรู้นะว่าคุณเป็นพวกสมภารกินไก่วัดอ่ะ
อุ๊ย ตายจริงอันนี้ใช่ไหมคะคอมที่คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อจะซื้อใหม่ค่ะสวยจังเลยนะคะ
นั่นไง ไหนบอกว่าไม่มีไงฮะ ไหนบอกว่าไม่มีไงออกมาดิ ออกมาดิ
ไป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 
คุณแม่ระวังนะคะคุณแม่
ปล่อยนะคุณนะ
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับเลขได้อย่างนั้น